ครับนี่นะครับ ไฟที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะ จะเป็นสีขาวนะครับ สองหลอดนะ ไฟที่เปลี่ยนแล้วนะครับ จะเป็นสีชมพูนะครับ กับสีเหลืองนะครับ อันนี้เปิดเป็นหมวด music ไว้นะ เดี๋ยวผมจะเคาะนะครับ เคาะสองอัน ให้มีเสียงเข้าไปครับเขาจะวิ่งนะ อันนี้ก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ คือไม่ชอบสีขาวเป็นส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีขาวเป็นสีชมพูนะ แล้วก็ฝั่งนี้สีเหลืองใส่ไปก็ไม่ถูกใจนะครับ เดี๋ยวจะใส่ ใส่สีชมพูกับสีชมพูสอง สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนหลอดไฟสไปเดอร์นะครับ เป็นไฟเทคนะครับ ไฟแปดหลอดนะครับเขาจะวิ่งแล้วก็ไฟก็จะสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้นะครับ นะครับ ผมจะเปลี่ยนสีขาวออกนะ เดี๋ยวรอเขาวิ่งโหมดช้านะครับ จะขึ้นมาเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ คือผมมองว่าสีขาวไม่ควรจะเอามาทำเป็นไฟเทคนะครับ คือไม่ไม่ใช่ว่าไม่ควรนะครับ คือแสงมันสว่างไปครับ เวลามันเปิดออกมาแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นสีเหลืองหรือว่าเป็นสีชมพูแบบนี้ครับ อ่านี่ครับสีชมพูที่ผมเปลี่ยนนะครับกับสีเหลืองไปนะ ปกติมันจะเป็นสีขาวนะครับ หาซื้อมากี่รุ่นก็จะเป็นสีลักษณะนี้ครับ จะมีแค่สีขาวนะครับ สีแดงนะครับ สีน้ำเงิน สีเขียวแค่นี้นะ มันจะแดงเป็นคู่สลับไปสลับมานะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ แต่ตอนนี้ผมทดลองเปลี่ยนตรงนี้ว่าสีเหลืองกับสีชมพูนี่เขาเวลาแดงออกมาเป็นคู่เป็นยังไง คือไม่สวยครับ คือมองไม่ทันเวลาเขาวิ่งครับจะวิ่งเร็วมาก เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูหมดเลยนะ เดี๋ยวบางท่านบอกว่า เอ๊ะ ไปเปลี่ยนของเขาแล้วแสงไฟมันเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อนนะ อ่าเดี๋ยวผมจะเอาตั้งเธอนะครับ เดี๋ยวให้ดูตอนที่มันออกฉายไปกับผนังนะครับ เดี๋ยวนะ นะครับ แสงเขาจะเป็นประมาณนั้นนะ อ่า อันนี้สีขาว เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นชัด อ่า นะครับ อ่า สีขาวนะครับ อ่า อันนี้เป็นไฟเดิมๆนะ เดี๋ยวผมจะลองสลับ เอาไฟที่ผมเปลี่ยนนะครับ สีชมพูกับสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาเทิร์นตรงนี้นะ อ่า ให้ฉายเข้าผนังนะครับ อันนี้เปิดเป็นโหมด music ไว้นะครับ มันก็เลยได้ยินเสียง อ่า นะครับ สีชมพูที่ผมเปลี่ยนนะ กับสีเหลือง เดี๋ยวรอสีเหลืองออกนะครับ อ่า นี่ครับ สีเหลือง ใช่ไหม เดี๋ยวนะ หลอดนี้สีเหลืองนะ ยังไม่ออกนะครับ อ่า ออกแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ ฉายมานี่ อ่า นะครับ สีชมพูที่ผมเปลี่ยนนะครับ ดวงจะใหญ่กว่าของเดิมอีกนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นะครับรอจังหวะนี่นะครับ อ่ามันจะวิ่งนะครับเนี่ยถ้าเกิดกดเร็วปุ๊บมันจะวิ่ง วิ่งเร็วมากนะครับเห็นไหมครับนี่สีชมพูใส่ไปแค่หลอดเดียวไงถ้าใส่สองหลอดจะดูสวยกว่านี้นะครับ หลังจากที่แกะน็อต สี่ตัวออกนะครับก็ถอดออกมาเลยนะครับ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับอันนี้ผมแปลงขึ้นมาเองนะ นะครับเป็นฐานเป็นฉากบังไฟไม่ให้หลอดอื่นเขาแลบมาหาโดนครับคือผมไปเลียนแบบของรุ่นนี้นะครับตัวนี้ผมซื้อมาก่อนขายเพื่อนเลยครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่นะครับอลูมิเนียมแล้วก็ตัวนี้ซื้อมาเป็นของก๊อปนะครับ นี่นะครับเขาจะมีแผ่นเสียบแบบนี้นะครับเนี่ย กันไฟนะครับผมก็เลย อ่าตัวนี้ไม่มีนะครับผมก็เลยก๊อปเสียบตรงนี้แทนนะครับผมก็เลยเอาแผ่นครับจะเป็นแผ่นกันฉนวนนะครับฉนวนตอนแรกผมว่าจะเอากระดาษต่อไงผมก็เลยเอามาตัดทั้งอันเลยแล้วก็เอาสีสเปรย์พ่นกับฝาแล้วก็เอามาระบายระบายนี่นะครับให้มันดำนะครับแล้วมันเป็นสีเหลืองไงแล้วผมก็เอากาวหยอดนะครับมันก็ ใส่แล้วก็ดูดีนะครับสองอันเลยนะครับที่ผมทำไป นี่นะครับ ถ้าเกิดไม่มีตัวนี้นะครับไฟสีอื่นมันจะแลบเข้ามาหานะครับสมมติสีนี้สีเขียวนะครับพอเวลาสีเขียวติดมันก็จะแลบมาหาสีขาวสีขาวติดจะแลบมาหาช่องนี้นะครับแต่อันนี้เป็นของก๊อปก็จริงนะครับเป็นเป็นพลาสติกนะเนี่ย เป็นพลาสติกทั้งหมดเพียงแต่ว่างานเขานี่นะครับเป็นแบบนี้นะ เนี่ย เป็นช่องแบบนี้เลย นี่นะครับแต่ว่าเขาทำมา มันเป็นอ่าทำมาแบบไม่ดีก็จริงแต่ว่าเขาออกแบบตรงนี้มาดีก็เลยก๊อปตรงนี้มานะครับ หลอดไฟที่ผมเปลี่ยนเป็นแบบนี้ อ่านี่นะครับเป็นหลอด สอง สองพินนะครับแล้วก็หาตำแหน่งวางให้มันเท่ากับหลอดเดิมนะครับ หลอดไฟที่ผมใช้จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะผมผมซื้อมา เยอะอยู่ จะเป็นหลอดสามวัตต์นะครับเห็นไหม เห็นว่าสามวัตต์นะครับ ตอนแรกผมก็ซื้อฐานมาด้วยนะ นี่นะครับฐานเป็นแบบนี้นะครับที่เอามาใส่หลอดแล้วก็จะเอามาวางนะครับเพียงแต่ว่า มันใส่แล้วมันไม่ขาดนะครับผมทดลองเปิดวันละ สองสาม ชั่วโมงก็ไม่ขาดครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เลยนะครับ ฝั่งนี้ที่เป็นสีเหลืองนะครับผมขอเปลี่ยนนะครับอันนี้สีชมพูไม่เปลี่ยนละเอาอันนี้สีชมพูครับเดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูทั้งหมดเลยนะครับ อ่ากำลังหมุนหารอบเขานะครับ อ่าอันนี้หล่นละ นะครับเดี๋ยวจะได้ดูไฟนะครับ อ่านะครับจะติดลักษณะนี้นะครับ เห็นนะ อ่าจะเป็นแบบนี้นะ อ๋ออันนี้ก็คว่ำอยู่ข้างล่าง อ่าพอหมุนขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่มันเป็นออกมาเป็นแสงเป็นช่อได้ก็เป็นที่ตัวนี้ครับเป็นเลนส์นะครับแค่นั้นเองครับหลักการเขาง่ายๆนะครับ นี่นะครับที่ใส่ไปสีชมพูนะครับอันนี้สีเหลืองนะครับที่ผมถอดออกนะตอนแรกนะครับมันจะมีหลอดไฟหลอดเล็กๆแบบนี้นะครับผมจะใช้ครีมนะครับ อ่าผมจะใช้ครีมลักษณะนี้นะครับ กัดเขาออกนะครับ บีบให้เขาแตกแล้วก็ออกนะครับแล้วส่วนพื้นนะครับมันจะเป็นวงจรนะครับเพราะว่าเวลาเราเอา เวลาเราเอาหลอดไปวางครับเดี๋ยวมันจะทำให้ลายวงจรมันช็อตกันนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็ต้องเอาไปเจียนะครับเนี่ยเอาไปเจียลบลายวงจรออกแล้วก็เอาฝั่งนี้นะครับเป็นของฝั่งบวกนะครับที่เขาเขียนคำว่าบวกนะครับ นะครับผมก็ดูลายวงจรที่มันยังติดกันอยู่นะส่วนสายเส้นแดงน่าจะเป็นลบนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับ แล้วผมก็เอามาวางให้มันได้ตำแหน่งตรงกลางของเขานะครับมันแหงนหน้าให้มันมันจะบิดออกไปทางโน้นนิดนึงครับก็ให้ได้ได้ตำแหน่งเดิมนะครับส่วน ส่วนหลอดไฟเราก็เอามา แต้ม ตะกั่วไปก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไปวางนะครับ ก็หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วนะครับนี่นะ ฝาครอบยังไม่ได้ใส่นะครับอันนี้ เขาจะวิ่งตามเสียงที่ผมพูดนะ อ่าสีชมพูนะครับที่เปลี่ยนเมื่อกี้นี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็หลอดที่เราใส่ไปนะครับต้องวางให้ตรงตำแหน่งกลางของหลอดที่เดิมที่เราถอดออกนะครับถ้าเราไปวางหมิ่นหรือไปวางเอียงนะครับแสงมันจะออกไม่ตรงตำแหน่งเดิมนะครับต้องเอาให้อยู่ตำแหน่งของเดิมเก่าเขาเป๊ะๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับ อ่านี่นะครับโอเคเดี๋ยวผมลองใส่ฝาครอบลองดูฉายเข้ากับผนังนะครับ ก็เดี๋ยวผมฉายขึ้นกับฝ้าเพดานข้างบนเลยนะครับ อ่านี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะปิดไฟนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้เป็นสีแดงนะครับมีสีเขียว สีน้ำเงินนะครับ อ่านี่ครับสีชมพูที่เปลี่ยนไปนะครับจะออกกลมๆนะครับ เหมือนจะสวยกว่าของเดิมด้วยนะครับ นะครับ อ่านี่ครับ ดวงใหญ่นะครับสามวัตต์เดี๋ยวผมจะลองเคาะนะ อ่าเวลาเคาะเขาจะวิ่งนะครับ อ่า ก็โอเคครับเดี๋ยวมาใส่อีกตัวหนึ่งนะครับ ต่อไปของโคมนี้นะครับพอถอดออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับอันนี้ผมมาร์กไปแล้วนะผมเอาไมจิกขีดไว้ว่าฝั่งนี้เป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเวลานั้นผมต้องเอาเครื่องเจียนะครับนี่นะเอาตัวนี้เจียนะครับแต่ว่า เม็ดไฟนะครับเดี๋ยวผมจะบีบออกก่อนนะครับ นี่นะ หลังจากผมได้เอาครีมหนีบหลอดไฟออกนะครับผมกลัวมันจะเป็นเสื่อนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเวลาเราเอา หลอดไฟลงไปวางนะครับกลัวมันจะช็อตฝั่งบวกนะครับเส้นบวกก็คือนี่ครับที่นูนขึ้นมานะครับฝั่งบวกนะครับ ฝั่งบวกแล้วก็อันนี้ฝั่งลบผมก็เลย เอาเครื่องนะครับเอาเครื่องมาเจียนะครับเพื่อว่าให้ ให้หลอดนะครับลงไปไม่ให้ช็อตกับอะไรนะ มานี่ครับเดี๋ยว ตรงนี้ผมขูดแล้วนะครับฝั่งนี้จะเป็น ลบฝั่งนี้จะเป็นบวกเดี๋ยวโยงบัตรเกลียวนะครับ หลังจากที่ใส่ของโคมนี้เสร็จนะครับ อ่านี่ครับสีชมพูนะพอดีเมื่อกี้นี้มันหมุนครับมันเหวี่ยงตัวนี้หลุด ฝั่งนี้ก็หลุดนะครับ อ่า อ่าสีชมพูอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวลองมาใส่กรอบลองฉายกับผนังดูนะครับ ก็หลังจากที่ใส่เสร็จนะครับผมลองเอาลองมาเปิดดูนะครับ นะเดี๋ยวเขาจะ กำลังเช็คอยู่นะครับ อ่าติดแล้วนะครับเดี๋ยวปิดไฟนะครับดูที่ผนังนะ อ่านี่นะครับ นะครับหลอดใหญ่กว่านะครับ อ่าดูของฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฉายมานี่นะครับ อ่า ความสว่างดูเหมือนก็ ออก น่าจะเท่ากันนะครับแล้วก็ หลอดน่าจะใหญ่กว่า อ่านี่นะครับ เดี๋ยวดูเวลาวิ่งนะครับเดี๋ยวมันจะเคาะ อ่านะครับมันจะเป็นไฟสโตรกด้วยนะครับ อ่านะครับเดี๋ยววิ่งสลับกันไปสลับกันมา คลิปนี้ ถ้าผมพูดตรงไหนเร็วไปหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ